ขโมยสมบัติวัด กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้วในหมู่บ้านเงียบสงบริมแม่น้ำมีชายคนหนึ่งชื่อว่าหวังอาศัยอยู่ในเรือนไทยใต้ถุนสูงหลังใหญ่ซึ่งแต่เดิมเป็นของบรรพบุรุษสืบทอดกันมาหลายชั่วอายุคนเรือนหลังนี้ทำจากไม้สักทองทั้งหลังลายแกะสลักวิจิตรบรรจงจนใครผ่านไปมาต้องหยุดมองบรรยากาศร่มรื่นด้วยต้นหว้าใหญ่ต้นมะม่วงน้ำดอกไม้และกลิ่นหอมจางๆของดอกจำปีที่ปลิวมาแต่ไกล แต่ภายใต้เงาไม้และความสงบของเรือนนั้นกลับซ่อนแววความละโมบไว้เงียบๆหวังไม่ได้เป็นคนยากจนเขามีที่นามีสวนผลไม้มีเรือพายลำโตไว้ขนของขายในตลาดน้ำวันเสาร์เขามีทุกอย่างที่คนในหมู่บ้านจะเรียกว่าพอเพียงแต่หัวใจของเขานั้นไม่เคยรู้จักคำว่าพอ ทุกเย็นหลังกลับจากนาหวังจะนั่งใต้ถุนเรือนคนเดียวดื่มน้ำใบเตยจากกระบอกไม้ไผ่แล้วหยิบกล่องไม้เก่าๆมาเช็ดถูข้างในกล่องนั้นคือเอกสารโฉนดที่ดินแผนที่เก่าๆและจดหมายขุมทรัพย์ที่ปู่ทวดของเขาเคยเล่าทิ้งไว้ก่อนตายว่าใต้เขาวัดท้ายหมู่บ้านมีสมบัติของหลวงเก็บซ่อนไว้ตั้งแต่ครั้งกรุงเก่า ตั้งแต่นั้นมาหวังก็เฝ้าคิดถึงแต่สมบัติไม่กินไม่เที่ยวไม่สนใจใครไม่เคยไปร่วมทำบุญกับชาวบ้าน แม้แต่ยายแก้วข้างบ้านที่เคยเอาข้าวเหนียวมะม่วงมาแบ่งเขายังไม่พูดขอบคุณสักคำเพราะในใจมัวแต่นึกถึงทองคำในถ้ำที่ยังหาไม่เจอ จนกระทั่งวันหนึ่งตอนเช้ามืดขณะที่หมอกยังคลุมควันไฟจากเตาอั้งโล่และเสียงไก่ขันเพิ่งเริ่มก้องหวังก็ได้ยินเสียงเก่าๆที่เขาไม่คิดว่าจะได้ยินอีกเสียงขลุ่ยไม้ไผ่ที่ปู่ของเขาเคยเป่าในวันสุดท้ายก่อนตาย เสียงนั้นไม่ได้มาจากเรือนใกล้ๆแต่มาจากฝั่งวัดท้ายหมู่บ้านที่นั่นคือจุดเริ่มต้นของเรื่องราวทั้งหมด และเขาไม่รู้เลยว่าการก้าวเท้าออกจากเรือนในเช้าวันนั้นจะนำพาเขาไปสู่สิ่งที่มากกว่าสมบัติทั้งความโลภความลวงและคำสาปที่รออยู่ในความมืด เสียงขลุ่ยไม้ไผ่แผ่วเบานั้นนำพาหวังให้เดินฝ่าหมอกเช้าตรู่ไปเรื่อยๆผ่านสะพานไม้เก่าที่ทอดยาวข้ามคลองน้ำใสเสียงจิ้งหรีดเลไลยังไม่ทันเงียบหวังก็หยุดยืนอยู่หน้าวัดท้ายหมู่บ้านวัดเก่าแก่ที่ถูกปล่อยร้างมานานจนต้นโพปกคลุมศาลาการประเรียนไปเกือบทั้งหลัง เขายืนอยู่นานพลางมองไปที่โบสถ์ร้างซึ่งประตูไม้เก่าถูกปิดสนิทด้วยโซ่สนิมเขอะหวังเดินเข้าไปใกล้ลมแรงหอบเอากลิ่นธูปจางๆมาปะทะหน้าอย่างน่าประหลาดเพราะเขามั่นใจว่าไม่มีใครมาไหว้พระที่นี่มาหลายสิบปีแล้ว อาจเป็นปู่หรือเป็นลางหวังพึมพำ ขณะที่เขากำลังจะหันหลังกลับดวงตาก็พลันสะดุดกับเศษไม้แผ่นหนึ่งที่แตกจากพื้นโบสถ์มันเผยให้เห็นโพรงแคบๆใต้พื้นหวังไม่ลังเลความโลภได้เข้าครอบงำหมดแล้วเขารีบงัดไม้แผ่นนั้นขึ้นเปิดทางลงไปใต้โบสถ์โดยไม่คิดถึงอาถรรพ์หรือคำเตือนของใคร บันไดไม้ผุพังทอดตัวลงสู่ความมืด และกลิ่นอับชื้นของดินเก่าๆก็ยิ่งกระตุ้นความอยากรู้ของหวัง เขาคลำลงไปทีละขั้นจนมาถึงห้องใต้ดินที่ผนังเป็นอิฐโบราณวางเรียงซ้อนกันอย่างแน่นหนา ในมือเขาถือเพียงตะเกียงเจ้าพายุและแผนที่ขุมทรัพย์เก่าๆที่ปู่เคยให้ไว้ ทันใดนั้นเขาเห็นบางอย่างสะท้อนแสงไฟแวบๆจากผนังฝั่งหนึ่ง เมื่อเดินเข้าไปใกล้ก็พบกับรูปเขียนจิตรกรรมฝาผนัง เก่าแก่เป็นภาพพระสงฆ์โบราณยืนเฝ้าบานประตูที่มีอักขระขอมเต็มไปหมด ที่น่าขนลุกยิ่งกว่านั้นคือรูปพระในจิตรกรรมมองจ้องมาที่เขา หวังถอยหลังนิดหนึ่งแต่แล้วเสียงขลุ่ยเดิมก็ดังขึ้นอีกครั้ง คราวนี้ไม่ใช่เสียงจากข้างนอก แต่เหมือนมาจากข้างในหลังประตูนั้น เขาใจเต้นแรงเลือดสูบฉีด หัวใจทั้งเต้นเพราะกลัวและเพราะโลภ หลังประตูนี้แน่ๆต้องมีสมบัติแน่ หวังควักมีดพกออกมา งัดผนังอิฐอย่างบ้าคลั่งจนเลือดไหลจากนิ้วมือไม่รู้ตัว อิฐก้อนหนึ่งหลุดออกเผยให้เห็นโพรงแคบสีดำสนิท มีกลิ่นธูปเก่าๆและดินชื้นลอยขึ้นมา ทันใดนั้นเสียงกระซิบแผ่วเบาก็ดังขึ้นว่า หากเจ้าจะเอาของเราเจ้าต้องจ่ายด้วยบางสิ่ง หวังหันขวับไปทางต้นเสียงแต่กลับพบว่าอยู่คนเดียวไม่มีใครตามมาไม่มีใครเดินตามไม่มีแม้แต่ลม เขาเม้มปากแน่นแล้วพูดออกไปว่าข้าไม่กลัวข้าจะเอาทองคำข้าจะได้ครองทุกอย่าง ในวินาทีนั้นเสียงหัวเราะแหบแห้งของใครบางคนดังขึ้นรอบตัวพร้อมกับเสียงฝีเท้าเบาๆจากมุมมืดของโพรงและประตูอักขระค่อยๆเปิดออกช้าๆด้วยเสียงดังเอียด มันเปิดทางไปสู่ถ้ำลึกใต้ผืนแผ่นดินที่ไม่มีใครเคยรู้ว่ามีอยู่ใต้หมู่บ้านนี้ หวังยิ้มออกมาอย่างคนหลงระเริงโดยไม่รู้เลยว่า เขาเพิ่งเดินเข้าสู่แดนต้องคำสาป เมื่อบานประตูอัคระเปิดออก หวังก็ยกตะเกียงเจ้าพายุส่องเข้าไปในถ้ำลึก ภายในนั้นชื้นเย็นและมีกลิ่นโคลนผสมกลิ่นเหล็กจางๆ เหมือนเลือดแห้งที่นอนทิ้งไว้นานปี ผนังถ้ำประดับด้วยหินงอกหินย้อยซึ่งดูคล้ายแขนคนที่เอื้อมออกมาจากความมืดสะเก็ดไฟจากตะเกียงสะท้อนเงาพลิ้วไปตามผนังยิ่งเพิ่มความน่าขนลุก หวังเดินลึกเข้าไปช้าๆใจเต้นรัวแต่สายตาเต็มไปด้วยความโลภเขาไม่แม้แต่จะลังเลกับสัญญาณลางลายรอบตัว ภายในสุดของถ้ำคือห้องโถงใต้ดินที่กว้างใหญ่จนเสียงฝีเท้าดังสะท้อนวนไปมาใจกลางห้องนั้นมีแท่นศิลาวางอยู่บนแท่นคือหีบไม้สลักลายโบราณที่ปิดสนิทด้วยสายโซ่เหล็กขึ้นสนิมแต่รอบหีบมีผ้ายันขาดลุ่งลิ่งปูรองไว้และเทียนดำที่ดับไปแล้ววางเรียงเป็นวงกลม หวังไม่รอช้ารีบวิ่งเข้าไปใช้มีดพกงัดหีบทันทีโดยไม่อ่านยันแม้สักบรรทัด กริกทันทีที่ฝาหีบเปิดออกเสียงฮือดังขึ้นจากรอบห้องเหมือนเสียงคนพึมพำพร้อมกันเป็นร้อยร้อยคนเขาหันควับไปมองรอบตัวแต่ไม่เห็นใครทว่าเงาดำหลายเงากำลังเคลื่อนไหวไปตามผนังถ้ำทั้งที่ไม่มีใครอยู่ตรงนั้น หวังกลับมามองในหีบ และตาเบิกโพลง ภายในหีบนั้นเต็มไปด้วยทองคำแท่ง รูปหล่อพระพุทธโบราณ ลูกปัดล้ำค่าจากยุคกรุงศรีและแผ่นทองจารึกที่เขียนด้วยภาษาขอม หวังยิ้มทั้งน้ำตา ก้มลงเอามือกอบทองมากอดแน่นเหมือนคนหิวโหยมาหลายปี ในที่สุดของข้าจริงๆ เขากระซิบ แต่ยังไม่ทันได้ยกทองออกจากหีบสายลมแรงปะทะเข้าทั้งถ้ำเปลวไฟจากตะเกียงพลันดับพรึบ ทิ้งไว้เพียงความมืดและเสียงกระซิบที่ดังกว่าเดิม เจ้าฝืนคำสัญญา เจ้าหยิบโดยไม่ไหว้ เจ้าลบหลู่สถานที่นี้ หวังกรีดร้องลั่นหันไปทางทางออก แต่โพรงทางเข้ากลับถูกผนังหินถล่มปิดลงเสียแล้ว ทันใดนั้นเงาดำที่เคยสะท้อนผนังเริ่มรวมร่างเป็นเงาผู้คนแต่งชุดโบราณ บางคนหัวขาด บางคนผิวหนังไม่เกรียม บ้างไม่มีดวงตา ทุกคนค่อยๆลอยเข้ามาล้อมหวังไว้ และตรงกลางปรากฏ ชายชราผิวคล้ำเกิดกลางผ้าขาวม้าคาดอกคิ้วหนา ขาวยาวเป็นเส้นเกลียวในตาสีขาวขุ่นเหมือนคนตายไปแล้ว เขาแบมือเรียวยาวมาทางหวังพูดเสียงหนักว่า เจ้าเป็นเลือดสายตรงของคนทรยศ ปู่เจ้าคือคนที่ลักลอบนำสมบัติมาซ่อนไว้ที่นี่เพื่อยึดครองเอง เขาฝ่าผนึกคำสาปและต้องจ่ายด้วยวิญญาณ วันนี้ถึงคราวเจ้าแล้ว หวังพยายามจะพูดแต่เสียงเขาออกมาเป็นแค่ลมหอบหืด เหงื่อท่วมตัว มือสั่นเทา น้ำตาไหลออกมาเอง เขาพนมมือไหว้พูดทั้งร้องไห้ ผมขอโทษ ผมแค่อยากมีมากกว่าคนอื่น ชายชราไม่ตอบเขาชูมือขึ้นแล้วร่างของหวังก็พลันถูกดูดลงไปในพื้นแท่นศิลาอย่างช้าๆ เท้าของเขาจมหายไปก่อน ตามด้วยขาลำตัวแขนและสุดท้ายคือเสียงกรีดร้องที่หายไปในความเงียบ เสียงขลุ่ยไม้ไผ่ดังขึ้นอีกครั้ง แต่คราวนี้มันไม่ใช่เพื่อเรียกเขาให้มาหา แต่มันคือบทเพลงเพื่อส่งเขาเข้าสู่การเฝ้าสมบัติแทนคนรุ่นก่อนหน้า เงาดำทั้งหมดค่อยๆละลายหายไปในอากาศ หีบทองค่อยๆปิดลงเอง และเปลวเทียนดำก็ดับสนิททุกอย่างกลับไปเงียบสงัดเหมือนไม่เคยมีใครเข้ามา แม้ถ้ำต้องคำสาปจะเงียบสงัด แต่ที่เรือนใต้ถุนสูงกลางหมู่บ้านกลับไม่เป็นเช่นนั้น หลังจากหวังหายตัวไปถึงสามวันโดยไม่มีใครเห็น แม้แต่ในตลาดน้ำหรือท้องนา ยายแก้ว หญิงชราผู้เป็นเพื่อนบ้านเพียงคนเดียวที่ยังคอยพูดคุยกับหวังจึงเริ่มรู้สึกผิดปกติ หรือว่าเขาไปที่วัดท้ายหมู่บ้าน ยายแก้วพึมพำขณะยกมือพนมไหว้ศาลพระภูมิที่หน้าบ้าน ดวงตาขุ่นขาวมองไปทางต้นโพที่ไหวสะบัดราวกับตอบรับคำถามของเธอ ยายแก้วไม่ใช่คนธรรมดาอย่างที่ทุกคนคิด แม้จะดูเหมือนหญิงชราใจดีที่ขายข้าวเหนียวมะม่วง แต่แท้จริงแล้วเธอสืบเชื้อสายจากหมอพราหมณ์โบราณ ผู้มีหน้าที่ดูแล ประตูผนึกคำสาปของสมบัติหลวงมาตั้งแต่สมัยกรุงเก่า บรรพบุรุษของหวังในอดีตเคยเป็นเสมียนคลังหลวงที่ร่วมมือกับทหารกบฏลักเอาสมบัติมาซ่อนไว้ใต้โบสถ์ร้าง เพื่อใช้ตั้งตัวสร้างอำนาจในภาคกลาง ทว่าหลังจากถูกราชสำนักจับได้ คนทั้งหมดถูกสาปให้วงศ์ตระกูลต้องกลายเป็นผู้เฝ้าสมบัติทีละรุ่น ตราบใดที่ยังมีผู้สืบสายเลือดผู้ละโมบ หวังเอ็งไม่ฟังคำเตือนเลย ยายแก้วกล่าวเบาๆ ขณะหันหลังให้เรือน หยิบผ้ายันต์ ผงเสกและเทียนดำสามเล่มใส่ย่ามผ้าแล้วออกเดินเท้าไปยังวัดท้ายหมู่บ้านทันที เมื่อเธอไปถึงลมหอบหนึ่งก็พัดมาปะทะหน้าอย่างแรง ทั้งที่แดดแรงเปรี้ยงแต่ความเย็นเยือกกลับอบอวลอยู่ในอากาศ เธอเดินตรงไปยังโบสถ์ร้างอย่างมั่นคง มือเหี่ยวย่นแต่มั่นคงค่อยๆ ปัดใบโพธิ์ที่ปกคลุมบานประตูอักขระแล้วเริ่มไล่บทภาวนาผนึกด้วยภาษาของโบราณ เธอรู้ดีว่าคนที่เปิดผนึกไปแล้วจะกลับออกมาไม่ได้ เว้นเสียแต่วิญญาณจะยอมรับการไถ่บาป ทันใดนั้นเองใต้พื้นดินของโบสถ์ร้างนั้น เสียงกรีดร้องของหวังก็ดังขึ้นจากข้างล่าง เสียงนั้นไม่ใช่เพียงเสียงเจ็บปวด แต่เป็นเสียงของคนที่เริ่มสำนึกและร้องขอความเมตตา ช่วยข้าด้วย ข้าไม่อยากเป็นเงา ข้าไม่อยากอยู่ตรงนี้ ข้าจะไม่แตะทองอีกแล้ว ข้าขอชีวิตคืน เสียงสะอื้นแทรกมากับเสียงลมหายใจแผ่วเบา ยายแก้วหลับตาแน่น เธอวางผงเสกลงบนพื้น วางเทียนดำรอบตัว แล้วจุดมันขึ้นทั้งสามเล่ม เธอเปล่งเสียงสูง ขอผีเจ้าที่ผีสมบัติผีเฝ้าถ้ำ จงมอบทางออกแก่ดวงวิญญาณที่สำนึก หากยังมีความดีหลงเหลือแม้เพียงนิด ขอให้เปิดทางให้เขาใช้ชีวิตใหม่แลกกับการไถ่บาปแทนบรรพบุรุษ ทันใดนั้นเอง ไฟจากเทียนดำทั้งสามเล่มดับลงพร้อมกัน พื้นดินใต้แท่นศิลาถ้ำสมบัติเริ่มสั่นไหว เงาดำทั้งหลายหันมามองกันก่อนจะพยักหน้าเงียบๆแล้วจางหายไปทีละร่าง ชายชราผู้เฝ้าสมบัติเอื้อมมือออกไป แต่แผ่นหน้าอกของหวังเบาๆ หากเจ้ารอดจากที่นี่เจ้าจักไม่มีสิทธิ์เป็นเจ้าของทองคำอีกชั่วชีวิต แต่เจ้าจะมีสิทธิ์ใช้ชีวิตเพื่อปิดผนึกคำสาปนี้แทนผู้อื่น ร่างของหวังค่อยๆถูกดันกลับขึ้นมาทางเดิม ผ่านโพรงแคบใต้โบสถ์ขึ้นมาสู่แสงเช้าจางๆข้างๆ ยายแก้วที่นั่งหลับตาพนมมือ เมื่อเขาหายใจเฮือกใหญ่ ยายแก้วจึงลืมตาขึ้นพร้อมพูดเบาๆว่า ยินดีต้อนรับกับผู้เฝ้าผนึกคนใหม่ หวังน้ำตาไหลไม่รู้เพราะกลัวหรือเพราะซาบซึ้ง แต่ในใจเขารู้ดีว่าชีวิตหลังจากนี้ไม่ใช่ของเขาอีกต่อไป แสงแดดยามเช้าสาดลงมายังใบหน้าของหวัง ขณะที่เขานั่งนิ่งอยู่บนพื้นอิฐหน้าประตูโบสถ์เก่า ผิวซีด ปากแห้ง ทั่วร่างเปื้อนดินและหยาดน้ำตาราวกับผ่านสงครามมาทั้งคืน ยายแก้วนั่งอยู่ข้างๆ ยกขันน้ำมนต์ขึ้นพรมตัวเขาเบาๆ ลุกเถอะหลานเจ้าถูกเลือกแล้ว หวังไม่ได้ตอบทันที เขาก้มหน้าร้องไห้อย่างเงียบงันไม่ใช่เพราะเสียใจที่ไม่ได้สมบัติ แต่เพราะเขารอดตายจากความมืดที่เกือบกลืนเขาไว้ตลอดกาล ตลอดสัปดาห์ถัดมาหวังเปลี่ยนไปโดยสิ้นเชิง จากคนหัวสูงจองหอง ไม่เคารพใครกลายเป็นชายหนุ่มที่ตื่นแต่เช้ากวาดลานวัด ซ่อมพื้นโบสถ์รดน้ำต้นโพและขอขมาสถานที่ที่เขาเคยลบหลู่ เขาไม่ได้บอกใครว่าเจออะไรในถ้ำ เพราะคำสาปกำหนดไว้ว่าผู้ที่ผ่านประตูต้องคำสาปหากเล่าเรื่องออกมาวิญญาณจะถูกดึงกลับไป มีเพียงยายแก้วที่รู้ และเธอก็เฝ้ามองหวังเงียบๆด้วยความเมตตาเหมือนที่เคยเฝ้ามองพ่อของเขาและปู่ของเขาผู้ที่ไม่เคยรอดกลับมา หลายเดือนผ่านไป หวังเริ่มเรียนรู้การเขียนยันต์ เรียนคาถาภาวนา เรียนรู้รอยอักขระที่จารึกอยู่รอบโบสถ์ และสุดท้ายก็กลายเป็นผู้ดูแลสถานที่นั้นอย่างเต็มตัว วัดร้างที่เคยถูกลืมกลับมีคนเริ่มเข้ามาทำบุญ ต้นโพเริ่มแตกยอดใหม่ เสียงขลุ่ยที่เคยเป็นลางกลายเป็นเสียงที่หวังเป่าเองในยามเย็น เพื่อสื่อสารกับวิญญาณเฝ้าสมบัติรุ่นก่อนที่ยังคงวนเวียนอยู่ในถ้ำเบื้องล่าง แต่ไม่ใช่ทุกคนที่เปลี่ยนเหมือนเขา วันหนึ่งชายแปลกหน้ารูปร่างสูงใหญ่แต่งกายหรูหรานั่งรถป้ายแดงมาจอดหน้าวัด เขาแนะนำตัวว่าเป็นนักลงทุนจากเมืองหลวงสนใจจะซื้อที่ดินแถบนี้ทำรีสอร์ท สายตาเขาเจ้าเล่ห์มีแววโลภไม่ต่างจากหวังในอดีต เขาเอ่ยกับหวังว่า ใต้โบสถ์ร้างนั่นน่าจะมีของดีซ่อนอยู่ใช่ไหม ถ้านายยอมบอกที่ซ่อนฉันจะให้ครึ่งหนึ่ง หวังเพียงยิ้มรอยยิ้มที่มีทั้งเมตตาและความเศร้า ผมแนะนำว่าอย่าเดินเข้าไปข้างในครับ มันไม่ใช่ของที่มนุษย์ควรได้ครอบครอง ชายคนนั้นหัวเราะเยาะเสียงดัง ก่อนจะเดินฝ่าประตูไม้เข้าไปในโบสถ์โดยไม่รู้ว่าผ้ายันของหวังยังไม่ได้ปักเสร็จในเช้าวันนั้น ในพริบตาที่เขาเหยียบเท้าเข้าเขตห้าม แผ่นดินเบื้องหน้าเขาเปิดออกเป็นโพรงมืด เสียงขลุ่ยดังขึ้นอีกครั้ง ไม่ใช่ของหวัง แต่เป็นเสียงต้อนรับจากถ้ำคำสาปที่รอเหยื่อคนต่อไป หวังปิดตาแน่นขณะได้ยินเสียงกรีดร้องหายลับไปในความมืด เขาไม่ได้ดีใจ ไม่ได้สะใจ แต่รู้แล้วว่า หน้าที่ของผู้เฝ้าผนึกไม่ใช่แค่กันคนจากทองคำ แต่คือปกป้องคนจากบาปของตัวเอง คืนนั้นหวังนั่งเป่าขลุ่ยอยู่ใต้ต้นโพเงียบๆ เสียงเพลงช้าๆโหยหวน ล่องลอยไปทั่ววัด เพื่อเตือนผู้ฟัง อย่าเดินเข้าหาความร่ำรวยด้วยเท้าเปล่าที่เหยียบศีลธรรม